ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ เราจะใช้ ไพ่เด็กนี้ให้ นะขอหัวข้อก่อนนะคะ โอ้ อันนี้มันจะเป็นในเรื่องของการ เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะคะ หรือการสื่อสารคุณกับคนรักของคุณนะมันแบบ ถ้าคุณรอคอยนะคะ การติดต่อจากใครก็ตามที่แบบว่ารอคอยการติดต่อ จะมีคนติดต่อมา แล้วมีการแบบพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าคนที่แบบรอแบบมันนิ่งอยู่ความสัมพันธ์ มันไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะมันถูกแช่ไว้อยู่อย่างเงี้ย มันต้องมีการคุยกันนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะ คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนต่างคนต่างรอว่าเมื่อไหร่จะเริ่มพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบบางทีอะ energy ของคุณ energy ของเขาอะมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้เคลียร์ มันไม่ได้มีโหมดของการอยากจะคุยกันหรือเปล่า ต่างคนต่างเงียบเนี่ยเห็นไหม ต่างคนต่างเงียบ เหมือนแบบอีกคนนึงก็รอคอยที่ฝั่งนึงจะทำดีด้วย แต่อีกคนก็รอที่จะแบบว่ามีโมเมนต์ที่ดีด้วย แต่ ไม่สามารถที่จะ ทำให้อีกฝ่ายแบบประทับใจได้ อย่างเงี้ย อีกฝ่ายนึงก็เก็บอารมณ์ เก็บอาการ แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่อยากไปต่อก็มีอ่ะ มันต้องแบบเคลียร์พลังงานนี้นะคะ มีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วย หลายคนก็มีความลับ นะคะ ถ้าคุณเจอเรื่องนี้อยู่ ไพ่ขึ้นมาเลยต้องปรับความเข้าใจนะคะ มี someone นะคะ มีความลับกับคุณ หรือคุณมีความลับกับเขาหรือเปล่านะคะ เอาแหละ เร็วๆนี้ความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไง มันจะมีความคืบหน้านะคะ มันจะมีความคืบหน้า อาจจะต้องแบบว่าคุยกัน หรือว่าหา เรื่องมาคุยกันนะ พัฒนาความสัมพันธ์นะนะคะ เหมือนพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์เนาะ แต่ whatever นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณหรือเขาอะช่วงเนี้ย อาจจะเป็นที่ดวงเรามีการเปลี่ยน ดวงเขามีการเปลี่ยน แต่มันจะเป็นแบบ การเปลี่ยนที่ดี นะคะ จะมีการเปลี่ยนที่ดี แล้วจะมีการแบบชัดเจนมากขึ้นกับความต้องการ หรือว่าการตัดสินใจที่ชัดเจน นะ in control นะคะ เหมือน ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เลิกลากันหรอก ถ้ามีปัญหาก็คือแค่จัดการ นะคะ ต่างคนก็ต่างมีแบบ limit มี control อยู่แล้วนะคะ แค่แบบว่ารอคอยที่จะแบบว่าเคลียร์กันแล้วก็ตัดสินใจอย่างเงี้ย ว่าคุณทำอย่างนี้นะ ฉันทำอย่างนี้นะ เหมือนแบบ ไม่ค่อยได้อธิบาย ข้อมูลให้กันฟังสักเท่าไหร่ คุณไม่รู้ detail เขา เขาไม่รู้ detail คุณ ไม่รู้ถึงความต้องการของเรา เราก็ไม่รู้อะ ทำเป็นไม่สนใจกันสักพักนึงแล้วอะ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณ ถ้าไม่ใช่ก็คือผ่าน อาจจะยังคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ อันนี้คือสำหรับคนที่มีปัญหานะ บัตรนาว พอ how to 2ใบพอ ตึง ละทิ้งอีโก้ค่ะ ละทิ้งอีโก้ นะคะ เออเพราะว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่พวกคุณแบบว่าสะสมกันไว้ ไม่หันหน้ามาเคลียร์ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันนิ่งมันแบบ <sighs> จะให้มันแบบจบเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ มันจะต้องมีการเคลียร์ ไม่งั้นมันจะแบบล้มคลือลงมา แล้วมันเหนือการควบคุมอะ จะต้องละอีโก้ แล้วก็หันหน้ามาคุยกันค่ะ หันหน้ามาคุยกัน ว่าจะเอายังไง มีการตกลงกันนะ เหมือนจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ จะได้ปรับความเข้าใจถึงสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ความต้องการในใจของตัวเองจริงๆอาจจะมีการแบบ เออ นึกถึงโมเมนต์ดีๆ แล้วก็ให้โอกาสให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณโชคดีค่ะ